คุณหมอขาตรวจฟันได,ด,ด้ไหมคะวันนี้วันนี้ค่ะไหนไมันแก้วแสนอ่อยขอบคุณแม่เอซใจดีที่เมตตาหนูน้อยนะคะ,ะปากรอ,อะปากรขอบคุณค่ากรสวยอยด้วยอ่ะขอบคุณแม่เอฟซีใจดีอ่าอ่อ่ออดี ขอ<ง>ดูฟันหน่อยค่ะขอดูลิ้น,<ง>นหน่อยค่ะโอเคสวยลิ้นสวยมากเลยลูก <c oughs> ขอบคุณแม่เอฟซีใจดีที่เมตตาหนูน้อยและแม่ใบเตยน,นะพ่อควันให้แม่เตยกินด้วยนะพ่อให้แม่เตยกินด้วยนะคะนี่ไล้จะได้กินขอบคุณค่ะอีกวันมาแกนพลิชนี่อให้แม่เตยด้วยพ่ออันหนึง่งม่เตยขอบคุณค่ะก่อนเอ้าเอาหล่นไปนู่นแล้วเอ้า ไปเก็บมาไปเก็บมาไปไปเก็บมาก่อนพ่อ like มันหล่นขอบคุณ like ค่าก so ่อนขอบคุณค so ่ารอก่อนขอบคุณค่าก่อนคนสวยแล้วขอบคุณค่าก่อนจ้าสวยสวจ้าสวยๆก่อนเจ้าสวยสวยก่อน thank you thank you thank you เสียงเสียงอะหรเสียงเสียงอะไอเสียงเสียง Okay.